อิ่ม <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่นะคะ ให้หัวใจส้มมา แล้วก็ดอกกุหลาบขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณยุพินคนสวย ที่เขาจะเข้าใจให้กดแชร์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ 509 ท่านนะคะ ที่ร่วมชมและให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยๆค่ะ แม่ชื่อฉังเดี๋ยว แม่กินข้าวแล้ว พ่อนอนพักผ่อนอยู่ในห้องนะคะ เดี๋ยวไปดูพ่อกันนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูแม่ แล้วเรากินข้าวต่อ อุ้ยมืดมืด ข้างนอกฝนตกนะคะ มาดูพ่อกัน พ่อนอนพักผ่อนนะ หนาวไหมพ่อ
ไม่
ไม่หนาว พ่อกินนมแล้ว เมื่อเช้าพ่อกินนมแล้ว กินนม <laughs> แล้วก็กล้วย แล้วก็ทานยาหลังอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ นอนพักผ่อน เดี๋ยวมันไปกินข้าวนะพ่อนะ
อ่า
แม่กินอิ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวมันไปกินต่อ
อ่า อ่า
อ๋อ มันปิดไฟนะ
อ่า
ข้างนอกฝนตก <laughs> ไปกินข้าวต่อก่อน พามาดูพ่อ สวัสดีค่ะ อุ้ย แม่หลับแล้ว แม่พักผ่อน ใครเอ่ย เจ๊สีเจ๊สีให้กุหลาบมา ขอบคุณค่ะเจ๊สีแม่ชูสองนิ้วให้หน่อย เจ๊สี ขอบคุณนะคะ ให้กุหลาบมาขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ แม่ชูสองนิ้ว สวัสดีค่ะเจ๊สี กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ยิ้มใหญ่เลย ขอบคุณนะคะที่ให้กุหลาบมานะคะขอบคุณมากค่ะให้หัวใจส้มมาด้วยขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ตอนนี้ฝนตกค่ะฟ้าร้องใหญ่เลย